ท่านสาธุชนลูกศิษย์หลวงพ่อพระราชพรหมยาน พระทัศน์ทุกท่าน ขณะนี้อาตมา ก็ ป่วย อยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎคือเป็น ลิ่ม เลือดเข้าไป ที่ปอด แล้วก็พาให้ป่วย เลยหัวใจก็เต้นสูง พาส่งโรงพยาบาล แล้วก็มีความปลอดภัย สูง ร่างกายความดันของเลือดหรือ หัวใจก็เป็นปกติ คือ 75 ครั้งต่อนาที แล้วก็ออกซิเจนในเลือดก็ 98 99 ถือว่าร่างกายอยู่ในขั้นดูแล ที่จะต้องฉีดยาสลายลิ่มเลือด ที่ขึ้นไปอยู่ที่ปอด ทำทุกวันทุกวัน วันละ2 เข็ม ก็เพื่อจะให้ลิ่มเลือดนั้นสลายตัวไป แต่ก็มี การเช็คร่างกายก็ปรากฏว่า ลำไส้ อาจจะเป็นแผลบ้าง หมอก็อยากจะเคลียร์ ให้จบซะเลยทีเดียวจะได้ ไม่ต้องกลับมา กังวลอะไรอีก ฉะนั้นจึงต้องชะลอ ในการกลับวัด เพื่อจะได้ แก้ปัญหาต่างๆให้จบไปเสีย ได้รับความเมตตาจาก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎและ รอง เจ้ากรมและนายแพทย์ทุกท่าน พร้อมพยาบาล นี่ให้ความสะดวกเป็นอย่างยิ่ง ก็ได้ใช้การตรวจเช็คร่างกายเป็นอย่างดี ถึงจะทำการผ่าตัด ในวันที่ 26 เพื่อจะได้ คลายปัญหาต่างๆญาติโยมทั้งหลายที่ล่ำลือกันไปต่างๆนานา อาตมาทราบก็ เป็นห่วงญาติโยมทั้งหลายที่จะลือออกไปใน สิ่งที่ต้องวิตกกังวล อาตมาก็ได้พบแพทย์ แทบทุกท่านที่จะมาทำงานนี้ ท่านก็บอกว่า เรื่องผ่าตัด อัตราการเสี่ยงไม่มีเลย แพทย์ปอดก็บอกว่า ถ้าพูดอย่างนั้นก็ แพทย์ก็ไม่พูดกันก็จะพูดว่ามีเปอร์เซ็นต์เสี่ยง สัก 1% ฉะนั้นการทำงานรุ่นนี้ก็ได้รับความเมตตาจาก พลตำรวจพลตรีสุรเดชนายแพทย์ ได้ให้ความสะดวกและได้ เชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายนี่มา ดูแลรักษาเราเป็นอย่างดี ฉะนั้น เรื่องข่าววิตกกังวลต่างๆนั้น ทางแพทย์ ก็ได้ จะทำการ เป็นอย่างดียิ่ง พยาบาลบอกเป็นชั้นมือเยี่ยมๆของประเทศไทยทั้งนั้น ที่จะดูแลอาตมาเพราะว่าช่องท้องไม่มีอะไรมาก ในการผ่าตัดลำไส้ต่อภายใน5 เซน 6 เซนเท่านั้นเอง ถือเป็นเรื่องธรรมดา แต่ข่าวที่ลือไปมันก็อาจน่าวิตก เพราะเมื่อวานนี้ ก็ไปทำเขาเรียกว่าหมวก ภาษาแพทย์เขาเรียกอะไรไม่ทราบแต่ว่าหมวกกัน หลอดเลือดดำ จาก ข้อขานั้นขึ้นมาเพื่อไปให้เลือดนั้นมันมีลิ่ม จึงไปทำการเจาะใส่หมวก ให้เจาะใส่หมวกนั้นก็ต้องดูแลรักษาประมาณ6 ชั่วโมง ให้ท่อเลือดนั้นแตก จึงต้องนอนอยู่เฉยๆประมาณ6 ชั่วโมงเพื่อเอา น้ำหนักทับที่ตรงแผลนั้นบัดนี้ก็ ล่วงเลยมาประมาณรวม24 ชั่วโมงก็ยังใช้ได้เป็นปกติเดินได้ไปไหนทุกอย่างได้หมด เพื่อจะ safety ในการ ไม่ให้เลือดนั้นหลอดดำนั้นไป ที่ปอดอีก ฉะนั้นอาตมาภาพขอ แจ้งให้ญาติโยมที่รักที่เป็นห่วงใย ที่เฝ้าติดตามข่าว ขอโปรดรับทราบทั่วกันว่า โรงพยาบาล พระมงกุฎเกล้านั้นได้มีผู้เชี่ยวชาญมีเครื่องมือที่ทันสมัย มีที่พระมงกุฎที่จุฬา ที่ศิริราช3 แห่งเท่านั้นที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัยที่สุด อาตมาก็ได้รับความเมตตาจาก ทางวงการแพทย์ที่นี่เป็นอย่างดียิ่ง หวังว่า ญาติโยมเข้าใจ ว่าฉันนี้จะมีความปลอดภัยสูงที่สุด ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนให้ทราบทั่วๆกัน โดยข่าวมาจากอาตมาเอง ขอเจริญพร